สวัสดีครับ เป็นแฟนลั่นชัตเตอร์ครับ ตอนนี้ผมอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่แบบ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องอิจฉาผมแน่ครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่บางกะม่านะครับ ตำบลบ้านบึง อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี ใกล้นิดเดียวครับ แต่สามารถที่จะมาสัมผัสอากาศได้แบบนี้ครับ อากาศแบบไหน อากาศตามร่องลมของขุนเขานะครับ ทิวเขาที่สวยงามของเทือกเขาตะนาวศรี ซึ่งอยู่ในเขตอำเภอบ้านคา ตรงนี้ บางกะม่าเป็นพื้นที่ติดต่อกับ อุทยานแห่งชาติ เฉลิมพระเกียรติไทยประจันนั่นเองครับ เพราะว่าตรงนี้กันออกนะครับให้ชุมชนได้อยู่นะครับ ซึ่งอุทยานแห่งชาติไทยประจันนะครับ เป็นอุทยานในกลุ่มของ แก่งกระจาน ซึ่ง เป็นมรดกโลกนั่นเองครับ แน่นอนครับด้วยศักยภาพของผืนป่ามรดกโลก จะต้องอุดมไปด้วย สัตว์ป่า โดยเฉพาะที่บางกะม่าแห่งนี้นะครับ มีการค้นพบนกเงือกถึง 4 สายพันธุ์ด้วยกันจาก 12 ชนิดทั่วโลกครับ โอ้สุดยอดมากครับ แน่นอนครับ การท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นในบางกะม่านะครับ จึงมีคำถามว่า บางกะม่า มาแล้วเที่ยวอะไรได้บ้าง ผมคงตอบ ฟันธงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละที่เนี่ยคงไม่ได้นะครับ ว่าแต่ละจุดมีตรงไหนให้เที่ยวบ้าง แต่ถ้าจะบอกว่าที่นี่คือบรรยากาศแห่งขุนเขาครับ คุณสามารถมาท่องเที่ยวได้ทั้งปีครับ กลางคืนลมเย็นสบาย ถ้าเป็นหน้าฝนหรือฤดูหนาว อากาศจะหนาวทีเดียวครับ มีพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก แล้วก็ทะเลหมอกครับ สุดแห่งโรแมนติกครับ ทุกวันนี้การท่องเที่ยวที่บางกะม่าเนี่ยจะนิยมในเรื่องของการแคมปิ้งแคมป์คาร์นะครับ สังเกตว่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ ทุกแคมป์ที่อยู่บนนี้นับ 10 แคมป์ ก็จะรองรับไปด้วย นักท่องเที่ยวอย่างจำนวนมากครับ แล้วก็ที่ผมกำลังชงอยู่ตรงนี้นะครับ คือการจิบกาแฟ ท่ามกลางขุนเขานะครับ ใครที่มาที่นี่นะครับ ถ้าไม่ได้ติดกาแฟมาผมแนะนำเลยครับ กาแฟบางกะม่าครับ สุดยอดทีเดียวครับ เพราะเป็นกาแฟพันธุ์สายพันธุ์โรบัสต้า มาชิมกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้า ซึ่งเย้ายวนมากครับ เป็นกาแฟดิบๆนะครับ มีการคั่วนะครับ ด้วยกรรมวิธีแบบบ้านๆนะครับ ชงแบบดริปเอานะครับ เหมือนที่ผมกำลังทำอยู่ตรงนี้นะครับ สุดยอดมากครับ ครับตอนนี้ ผมก็มาอยู่ตรงที่ร้านช้อนเงินอะโวคาโดนะครับ ที่เป็นแคมป์ที่ไปกางเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ เจ้าของบ้านไม่อยู่นะเจ้าของร้านไม่อยู่ แต่ก็โทรคุยกันว่าเอ้ยเข้ามาเลย เดี๋ยวพี่เตรียมกาแฟชาเอาไว้ให้ทาน ก็ความเป็นกันเองกันสูงนะครับ กาแฟที่เนี่ยนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยก็คือปลูกที่นี่นะครับ ส่วนใหญ่พันธุ์หลักก็จะเป็นโรบัสต้าแต่ก็เห็นมีแอบปลูกที่เป็นอาราบิก้า ซึ่งผมก็เชื่อว่าที่เนี่ย ปลูกอาราบิก้าได้ เพราะความสูงก็ได้ระดับที่น่าสามารถจะปลูกโรบัสต้าได้ ทีนี้กาแฟที่นี่ก็คือน่าจะเป็นเทคนิคในการคั่วแบบบ้านๆนะครับ ก็คือทำเองทั้งหมดตั้งแต่เก็บผลเชอรี่ มาตากแล้วก็เอามาสีแล้วก็เอามาคั่ว จนได้เป็นกาแฟที่เป็นคั่วระดับอ่อน เพราะคั่วระดับอ่อนเนี่ย จะเหมาะกับการทำกาแฟดริปเนาะอุปกรณ์ตรงนี้ก็มีพร้อมเลย อันนี้ก็น่าจะเป็น เครื่องบดเมล็ดให้เราทำเอง ถ้าใครมาที่นี่เนาะ มาที่บางกะม่าเนี่ยก็มาสามารถที่จะ เขาเรียกว่าทำเอง กินแล้วมันจะได้ ดื่มแล้วมันจะได้มีความละมุนเนาะในเขาเรียกว่าจากฝีมือเนาะเขาเรียกว่าเป็นบาริสต้า ในการที่เราจะชงกาแฟ แล้วก็เตรียมไว้อีกอย่างหนึ่งอันนี้ดีมากเลยผมชอบ อันนี้คือชา อันนี้คือชาดอกกาแฟ มันจะมีความหอมพิเศษตอนช่วงที่มันดอกมันบานเนี่ย เราสังเกตว่ามันจะได้กลิ่นที่เป็นกลิ่นคล้ายๆดอกมะลิ ถ้าดมไปเนี่ยคนไม่รู้จักกับต้นกาแฟเนี่ยจะคิดว่าเป็นดอกมะลิ การเก็บใบชานี่คือสำคัญนะก็เก็บตอนช่วงที่มันบานแล้วก็มีน้ำหวาน ตอนสังเกตว่าผึ้งจะมาตอม เป็นช่วงที่เก็บดอกมัน แล้วเอามาอบหรือบ่มให้แห้ง ความหวานของมันที่อยู่ในเกสรมันเนี่ย เวลามาชงชาเนี่ย มันจะมีความหอมละมุน สดชื่นมาก เขาเขียนไว้นี่เลยพอเราไม่อยู่เนี่ยเขาเขียนบอกไว้เลยว่าสรรพคุณมีอะไรบ้าง ชาดอกกาแฟ คนเป็นเบาหวานทานได้ ลดไขมันในเส้นเลือด มีสารต่อต้าน อนุมูลอิสระ ไม่มีคาเฟอีน เนาะ โอ้วงเล็บเลยนะ ฟรีค่ะ <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยผมบอกเลยนะผมเคยไปทำเรื่องกาแฟแล้วก็ชาดอกกาแฟเนาะ กิโลเป็นพันเลย นะไอชาที่ทำจากดอกกาแฟเพราะว่ามันเบามากกว่าจะได้ ตรงนี้มาแต่ถ้าเก็บมาแล้วเอามาผลิตเนี่ยผมว่ามันได้ราคามากกว่าที่ทำเป็นเมล็ด มูลค่ามันจะสูงกว่าอันนี้ก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งสำหรับเกษตรกรที่ปลูกในจำนวนน้อยๆนะครับโอเคไม่อยากพูดมากเดี๋ยวหาว่าลั่นชัตเตอร์เปลี่ยนเป็นแนวเกษตรนะครับก็เดี๋ยวเราชงชาแล้วก็ตัว กาแฟผมว่าต้องลองใครมาที่ บางกะม่า ต้องลองกาแฟบางกะม่า นี่อีกหนึ่งจุดเวลาถามว่า มาบางกะม่า มีอะไรเที่ยวมีอะไรน่าสนใจ กาแฟบางกะม่าครับเนาะนอกจากวิวที่สวยงามแคมปิ้งที่อากาศสดชื่นมาสามารถมาได้ทั้งปีนะครับก็มาชิมกาแฟบางกะม่าเดี๋ยวผมต้องทำเองว่าเจ้าของบ้านเขาไม่อยู่เขาปล่อยเขาให้เปิดร้านให้ผมเข้ามา จัดการ ทำเองทั้งหมดเลยเดี๋ยวกาแฟที่นี่เป็นสายพันธุ์ โรบัสต้านะครับเชอร์รี่กลิ่นความเป็นเชอร์รี่คือความเป็นผลไม้นี่ก็อาจจะน้อยกว่า อาราบิก้าเนาะอาราบิก้าเนี่ยแต่ละแหล่งเนี่ยจะได้กลิ่นของผลไม้เชอร์รี่เนี่ยที่แตกต่างกันแต่โรบัสต้าเนี่ยก็จะได้ความเข้มดุดันนะฮะประมาณนี้แต่ก็ผมก็เชื่อว่าเวลาเรามาชงเป็นแบบเป็น drip เงี้ย ก็ผมว่าก็ได้สัมผัส ความจิตวิญญาณแห่งความเป็นกาแฟโรบัสต้าได้ดีพอสมควรโอ้สวยมากนะครับ น้ำที่ไหลมาก็เหมือนเนาะกำลังดีนะ ใส่ถุงนะครับ ทีนี้ สัมผัสถึงความหอม นะ มันขมเข้มเนาะคำว่าขมนี่คืออร่อยนะครับเข้มจนติดลิ้นเลยผมว่ามันต่างจาก อาราบิก้าก็ตรงนี้แหละเนาะมันมีความดุดันจริงๆนะครับแม้ว่าจะเป็นดิฟ มันก็ดุดันนะครับ สุดยอดพอได้จิบกาแฟกันแล้วนะครับจะมา จิบกาแฟตอนเช้ากลางวันเย็นถ้าใครเป็นคอกาแฟผมว่า สุดยอดมากนะครับแล้วก็แน่นอนครับสำหรับ คอสายถ่ายภาพ นะครับต้องไม่พลาดในเรื่องของการถ่ายภาพแลนด์สเคปนะครับจากมุมที่เห็นทิวเขาที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่สามารถถ่ายวิวในช่วง พระอาทิตย์ขึ้นนะครับที่สวยงามแล้วถ้าโชคดีนะครับตอนเช้าเนี่ยก็อาจจะเห็นสายทะเลหมอกนะสายหมอกนะครับเข้ามาคลอเคลียนะครับก็สร้างบรรยากาศที่สุดแสนโรแมนติกนะครับซึ่งจุดนี้ที่ผมอยู่เนี่ยก็คือช้อนเงินอะโวคาโดแคมป์นะครับซึ่ง เป็นแคมป์แล้วก็ส่วนที่เป็นร้านกาแฟที่อยู่ด้านล่างนะครับ ก็แนะนำเลยครับ เพราะเป็น นะครับเป็นแคมป์แล้วก็เป็น กาแฟจากคนท้องถิ่นจริงๆนะครับ เจ้าของก็เป็นคนที่บางกะม่าโดยตรงนะครับ ซึ่งก็จะทำให้รอบรู้และมีความเข้าใจในเรื่องของสภาพภูมิประเทศที่นี่ค่อนข้างมากครับนะครับ ก็แนะนำครับ ที่ตรงนี้เลยครับ อะโวคาโดนะครับ หรือช้อนเงินอะโวคาโดแคมป์นะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ ที่นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องขึ้นมาที่นี่ก็ต้องกระจายกันไปนะโดยเฉพาะถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนแน่นมากนะครับ ก็จุดในการถ่าย landscape เนี่ยก็สามารถที่จะถ่ายได้หลายจุดด้วยกันนะครับ พอถ่ายนะครับพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกนะครับในช่วงเย็นๆไปแล้วเนี่ยนะครับ พอตกค่ำนะครับ ถ้าเราอยู่ในจังหวะโชคดีที่เป็นช่วงเดือนหรือเป็นช่วงวันที่ พระจันทร์มืดนะครับ แล้วจะปรากฏดาวได้ชัดเจนแน่นอนครับ สิ่งที่เราอยากจะถ่ายกันมากๆนะครับ ก็คือการถ่ายภาพทางช้างเผือกครับ ที่นี่สามารถมองเห็นทางช้างเผือกได้ค่อนข้างชัดเจนครับ เพราะว่าพอมืดไปแล้วเนี่ยที่นี่มืดมากครับ เพราะไม่มีไฟครับ จะมีเห็นเป็นหย่อมๆ ก็เกิดจากไฟที่เป็นจากโซลาร์เซลล์นะครับ แต่ก็ไม่ได้รบกวนในการถ่ายภาพ เมื่อคืนนะครับก็ได้ลองถ่ายนะครับ ทางช้างเผือกดูก็ได้จังหวะทีเดียวครับ แม้ว่าผมเนี่ยจะมาช่วงฤดูฝน แต่ก็โชคดีครับที่ได้เห็นทางช้างเผือกที่แบบโอ้ก็สวยงามครับ หา prop หามุมดีๆ ในการถ่ายเราก็จะได้ภาพที่ดูเป็นแบบบรรยากาศแบบทางช้างเผือกแบบลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยนะ ผมเรียกอย่างนี้แล้วกันเนาะเป็นบรรยากาศบ้านป่านะครับ ก็ได้ ช้างเผือกที่พาด คู่ไปกับ นะครับทิวเขาแล้วก็หรืออาจจะเป็น กระต๊อบนะครับ หรือจุดแคมป์ที่เราตั้งอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะเอามาเป็น prop ที่จะถ่ายได้ ผมเชื่อว่าถ้าใครชอบถ่ายดาวนะครับ ที่นี่ก็เป็นหมุดหมายนะครับสำคัญที่จะทำให้ นะครับ ดึงพวกเราเนี่ยดึงใจพวกเราเนี่ยมาถ่ายภาพทางช้างเผือกได้ณที่แห่งนี้ครับ โอเคครับ ผมเล่าถึงธรรมชาติไปได้หลายจุดทีเดียวครับ แต่สิ่งที่สายคนที่อยากสายบุญนะครับ ที่นี่ก็มีสำนักสงฆ์นะครับสำนักสงฆ์อันนี้เป็นสำนักสงฆ์ที่ นะครับน่ารักน่ารักนะผมเรียกเขาว่าน่ารักแล้วกันนะเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่เยอะนะแต่ว่าสามารถที่จะเข้าไปสัมผัสอย่างใกล้ชิดนะครับ สำนักสงฆ์อยู่ท่ามกลางแมกไม้นะครับห่มคลุมนะครับ เขียว ทึบมากนะครับ ใครที่เข้าไปเนี่ยจะสัมผัสถึงบรรยากาศที่เย็น ภายในสำนักสงฆ์เนี่ย ก็ดู เขาเรียกอะไรนะดูไม่ได้มีสิ่งปลูกสร้างอะไรมากเนาะตัวทั้ง โบสถ์เนาะ เป็นสถานปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ ออกแบบมาให้กลมกลืนกับธรรมชาติแล้วก็ที่ข้างหลังเนี่ย นะครับก็ เป็นทรงคล้ายๆกับบ้านเรือนของชาวกะเหรี่ยงที่บางกะม่านะครับสังเกตได้จากด้านข้างเนี่ยสังเกตนะครับไอ้ตรงที่นูนๆออกมาจาก ใกล้ๆกับชายคาเนี่ยนะครับก็จะเป็นที่เก็บ สำรับอาหารเนาะที่ชาวกะเหรี่ยงเอาไว้ปรุงอาหารทีนี้ก็น่าจะเป็นตัว เก่าเนาะเอามาไว้สำหรับให้ใครที่เข้ามาเนี่ยก็มากราบไหว้กันนะครับก็เป็นวัดที่ ร่มรื่นสงบดีนะครับใครมาบางกะม่าที่นอกจากจะมาตากอากาศเนาะ กางเต็นท์นะครับสัมผัสบรรยากาศในทุกฤดูกาลเนี่ยที่บางกะม่าเนี่ยก็เรียนเชิญนะครับแวะมากราบนมัสการนะครับเป็นสิริมงคลนะครับที่สำนักสงฆ์บางกะม่าเช่นเดียวกันเดี๋ยวผมต้องขออนุญาต ขึ้นไปกราบพระข้างบนสักนิดครับตามมาครับ ก็กล่าวถึงคนที่บางกะม่านิดหนึ่งนะครับคนที่บางกะม่าเนี่ยจะเป็น คนไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงนะครับเป็นดั้งเดิมเลยนะครับก็พื้นเพก็อาศัยอยู่ที่นี่มานานแล้วแต่จะว่าไปก็ก่อนที่จะมีการ ประกาศจัดตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติด้วยซ้ำไปแต่ว่าชนชาติพันธุ์กะเหรี่ยงเนี่ยเป็นชนชาติที่อยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างกลมกลืนทีเดียวครับเพราะว่าถ้าเป็นพื้นที่เกษตรกรรมก็จะทำเป็นหลักแหล่งไม่มีการขยายต่อเพราะว่าชาวบ้านเห็นถึงความสำคัญของธรรมชาตินะครับถ้าไม่มีป่าไม่มีอะไรเนี่ยการทำเกษตรกรรมก็ นะก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ การอยู่การใช้ชีวิตมันก็ ต้องพึ่งพากับธรรมชาติเป็นหลักฉะนั้น แนวทางของชาติพันธุ์กะเหรี่ยงเนี่ยจะค่อนข้างจะ อาศัยแล้วก็อยู่แล้วก็ทำอาชีพเนี่ยเคียงคู่ไปกับธรรมชาติอย่างกลมกลืนทีเดียว ซึ่งเป็น วิถีที่ผมว่าน่ารักมากครับ และคนกะเหรี่ยงเนี่ยเป็นคนที่มีมิตรไมตรีไม่มีพิษมีภัยนะครับ สังเกตว่าถ้าเรามาที่บางกะม่าเนี่ยเราเดินเข้าไปในบ้านไหนเนี่ยเราจะได้การต้อนรับที่ค่อนข้างดูแลอบอุ่นเป็นมิตรกับเรานะครับ สามารถขอเขาถ่ายรูปได้ ผมเห็น นะบางชาวบ้านบางคนเนี่ยกำลังสานคล้ายๆเข่งนะแต่จริงไม่ใช่นะ เอาไว้สำหรับ ใส่ไก่เอาไว้ล่อไก่ทีหนึ่งเนาะเป็นเทคนิคนะเขาเรียกว่าเทคนิคของแบบโบราณเนาะเวลาไปต่อไก่นะครับ สามารถต่อไก่ป่าเรียกไก่ป่าเนี่ยก็ใช้วิธีนี้ไปล่อแล้วก็มีการสานตัวที่ใส่ไก่เนี่ยก็ดูน่ารักดีก็เป็นช็อตที่สามารถถ่ายภาพได้ไม่เอาไปทำอะไรได้
อ๋อไอเขาไปต่อไก่ครับ
ไปต่อไก่ต่อไงอ๋อต่อไก่เอาไก่ป่าเหรออ๋อ
ครับครับ
แล้วนี่ทำขายเหรอ
ฮะ
ทำขาย
ขาย
อันนี้ลุงฝีมือดีนี่ทำมานานยัง
ไม่เสียมือไม่ดีครับก็อย่างนี้อย่างนี้แหละไทย
แล้วผมเอาไปต่ออะไรเนี่ย
ฮะ
ไปต่อสาวได้ไหม
ไปต่อไก่
เขาไปต่อไก่เอาไปต่อสาวๆได้ไหม
สาว
เออ
ต่อสาวๆแล้วต่อยังไงครับ ฮะต่อจะต่อยังไง
เอ้าก็ผมไม่มีไก่ผมเอาไปต่อสาวอะ
อ๋อ
ครับที่บางกะม่าเนี่ยผมว่านอกจากธรรมชาติแล้วเนี่ยวิถีของชาวกะเหรี่ยงนะครับที่นี่ส่วนใหญ่ 100% คือชาวกะเหรี่ยงเนี่ยเราสามารถบางทีเราขับรถผ่านเราเดินนะครับเห็นตามบ้านเนี่ยผมว่ามิตรไมตรีเนี่ยจะเกิดขึ้นแน่นอนนะเพราะว่าเราพอเข้าไปหาเนี่ยมันจะมีรอยยิ้มที่ทักทายกันได้นะครับอันเนี้ยบางทีเราก็ขออนุญาตถ่ายรูปสักนิดหนึ่งก็ได้ภาพแบบ เขาเรียกนะแนวไลฟ์นะครับแนวไลฟ์ก็คือแนว street อะไรเนี้ยเดินเดินถ่ายอะไรเงี้ยผมว่าก็ได้ภาพวิถีชีวิตที่น่าสนใจทีเดียวครับมุมกล้องเน้นๆจัดวางดีๆ ก็ได้ภาพออกมาแล้วครับโอเคเดี๋ยวตรงนี้ก็น่ารักดีเนาะ น่าถ่ายคุณยายที่นั่งอยู่ตรงนี้สวัสดีครับคุณยายครับโอ้โหบ้านน่าอยู่เนาะ ผมว่าใครมาบางกะม่าเนี่ยเดี๋ยวนี้ชื่อดังแล้วครับเนาะเซ็นทรัลนะเซ็นทรัลนี้ก็มาจากการที่ชาวบ้านที่นี่จะ ซื้ออะไรแล้วก็เซ็นไว้ก่อนแล้วค่อยมาจ่ายเงินที่หลังเจ้าของร้านก็เลย เอาชื่อไปเลยนะเขียนว่าเซ็นทรัลนะอ่านดีๆนะครับว่า อารมณ์ประมาณว่าเซ็นได้เลยท่านอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ห่างนะห่างสรรพสินค้าคือที่นี่ห่างจากห้างสรรพสินค้านั่นเองไม่ใช่ห้างนะครับตรงนี้เนาะก็เป็นจุดเช็คอินนะครับใครที่มาบางกะม่าก็น่ารักดีนะครับมาถ่ายคู่กับป้ายตรงนี้เนาะก็เป็นจุดเล็กๆที่ทำให้บรรยากาศของบางกะม่าเนี่ยมีสีสันมากขึ้นใครๆก็รู้จักบางกะม่านะครับ ในห้างเซ็นทรัลนะครับก็มีสรรพสินค้า หลากหลายที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตในรูปแบบของบ้านๆนะครับแน่นอนโฟกัสแรกที่เราต้องเห็นคือมาม่าปลากระป๋องก็มีหลายยี่ห้อครัวเชฟสามแม่ครัวนี่ผมกินแต่เด็กๆแล้วก็แน่นอนไข่ นะแล้วก็เครื่องดื่มกาแฟนมนะครับโคคาโคล่ามีครบหมดเลยนะครับก็ใครไม่มีตังก็เซ็นไว้ก่อนหรือนักท่องเที่ยวมานะครับไม่มีเงินสดก็สแกนโอนได้โอ้โหเยี่ยมมากครับนี่แหละครับคือห้างเซ็นทรัลครับ สำหรับคลิปนี้ของ LUN SHUTTER นะครับก็เป็นการผมว่ามันเป็นการ ถ่ายแบบไม่ได้ซับซ้อนอะไรเนาะผมว่าเป็นการเดินทางที่สะดวกสบายเนาะเพราะว่า เส้นทางก็ไม่ได้ไกลนะถ้าคนมาจากกรุงเทพเนี่ยก็ระยะทางก็ใกล้มากเพราะอยู่ที่ในเขตจังหวัดราชบุรีนะครับหรือผมมาจากในจังหวัดราชบุรีโดยตรงเนี่ยก็ถือว่าใกล้นิดเดียวนะครับก็สามารถมาสัมผัสดินแดนแห่งขุนเขานะครับระยะทางจากถนนลาดยางเข้ามาก็ประมาณ7กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ถ้าเป็นหน้าฝนก็แนะนำนะครับก็เป็นรถประเภทขับเคลื่อน4ล้อนะครับก็จะสะดวกสบายนะครับบางแคมป์บางที่เนี่ยก็ต้องใช้ขับเคลื่อน4ล้อเลยอย่างที่ช้อนเงินอะโวคาโดแคมป์อย่างเงี้ยเนาะต้องเป็น4 wheel เท่านั้นเพราะว่าทางขึ้นเนี่ยในระยะทาง 300-400 เมตรเนี่ยค่อนข้างชันทีเดียวหรือไม่ก็จอดรถข้างล่าง แล้วก็หารถต่อขึ้นมาหรือเดินขึ้นมาผมว่าก็สะดวกทีเดียวข้างบนก็มีห้องน้ำห้องท่า สมบูรณ์แล้วก็สะอาดครับแม้ว่าจะไม่ได้ทันสมัยอะไรแต่ก็มีความสะอาดทีเดียวผมก็เชื่อว่าเช่นเดียวกับแคมป์อื่นๆในลักษณะเดียวกันนะครับตรงนี้ สิ่งที่สามารถที่จะ อำนวยความสะดวกทุกท่านได้อาหารการกินนะครับก็อาจจะต้องเตรียมกันมานะครับเพราะว่าที่บางกะม่าก็มีอยู่ร้านเดียวเนาะผมดูแล้วเนี่ยก็ร้าน เซ็นทรัลนะตรงนั้นนะครับก็มีอยู่ร้านเดียวถ้ามาจังหวะวันธรรมดาก็อาจจะไม่เจอเจ้าของร้านเปิดนะปิดร้าน ส่วนใหญ่ก็จะเปิดเสาร์อาทิตย์แต่พอเสาร์อาทิตย์คนก็มากหน่อยก็ต้องเลือกเอาละครับว่าการมาเที่ยวบางกะม่าเราจะสะดวกมาณช่วงเวลาไหนแต่ถ้ามาได้ผมก็แนะนำเป็นวันธรรมดานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับโดยสรุปบางกะม่าเที่ยวอะไรนะครับก็เที่ยวธรรมชาติแห่งขุนเขานะครับใครรักการถ่ายภาพผมว่าก็สร้างบรรยากาศ ช็อตสวยๆที่บางกะม่าได้ ค่อนข้างดีทีเดียวแล้วก็นี่คือนะครับเที่ยวเรียนถ่ายภาพลั่นชัตเตอร์ครับผมแหม กาแฟ บางกะม่าสุดยอดทีเดียวครับ เดี๋ยวกล่าวว่าขากลับเนี่ยจะลงเข้าไป ดริปกับกาแฟเจ้าของร้านข้างล่างสักหน่อยเนาะเพราะตอนไปเนี่ย ไม่เจอนะ ล่าสุดนี้ไม่เจอ เลยเดี๋ยวกลับเนี่ยตอนกลับเนี่ยเดี๋ยวดูดิว่าจะเจอไหมนะแต่เจ้าของร้านน่ารักนะ เอากาแฟวางไว้ให้เลย จัดการทำเองเลย ผมว่าก็สนุกดีเหมือนกัน ผมว่าเชื่อใครมาผมว่าประทับใจแหละ กาแฟเนี่ยไม่ทันได้ชิม ผมว่ามันก็อร่อยแล้วแหละนะผมว่ามันอร่อยไปแล้วนะ เพราะว่ามิตรภาพที่มันมีอยู่ที่นี่จริงๆนะครับ ก็เรียนเชิญครับ บางกะม่าไปแล้วบ๊ายบายกินกาแฟดีกว่า